ในวันที่ราชาปีศาจอย่าง WACHI ไม่ได้ลงศึกดวล และเซิร์ฟ สี่ห้าหนึ่ง ก็จะกลับมาเดือดอีกครั้ง ในเมื่อราชาคนเก่าไม่อยู่ เราต้องหาราชาคนใหม่มาปกครองเซิร์ฟ เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ในอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ทุกคนในเซิร์ฟ สี่ห้าหนึ่ง เนี่ยรอคอยกันมานานมากเลยนะครับ ที่จะได้ทำการแย่งชิงตำแหน่งราชาปีศาจนะครับ ว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งในลานประลองในครั้งนี้นะครับ เอาละครับทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมหมดแล้วก็มาดูในคู่แรกกันเลยนะครับ คู่ของคุณต่อยเนอร์นะครับ มิสเตอร์ต่อยเนอร์กับคุณเมเปิลนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าใครจะได้ไปชิงแปดทีมนะ เอาละครับ เปิดมาด้วยวัคซีนแมนของคุณเมเปิลนะครับ ฉีกสะบั้นมาหนึ่งที กลื้มมา โอ้โห สามล้าน โอ้โห แรงมากนะครับ แล้วก็ไล่เตะด้วยเกียววินมาหนึ่งที จังหวะนี้ยังไงบักกุซันสับหน้า มือขุดทองกลื้มมาหนึ่งทีหนึ่งล้าน โอ้โห แรงมากครับ เกียววินไล่เตะโบลอนนะครับ <coughs> เหมือนรู้สึกว่าทางด้านคุณเมเปิลจะมีการได้เปรียบนะครับ รู้สึกว่าแรงมากเลยทีเดียวนะ วัคซีนแมนกับสตันด้วยเกียววินนะครับ นั่นแหละฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าทางด้านคุณต่อยเนอร์มีราชันปีศาจนะครับ อย่างโบลอส โอ้โห มันสะท้อนกลับเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าคุณเมเปิลเนี่ยจะใช้คอใช้คอราชาทะเลลึกนะครับ สะท้อน damage กลับไปเลย โบลอสเกือบตายนะ แต่ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะ ฉีกสะบั้นไปโดยวัคซีนแมนของเมเปิลนะครับ กลื้มมาหนึ่งล้านหกแสนนะครับ ไล่ตีด้วยยุงตึบตับตึบตับ โอ้โห ระเบิดแตกไปห้าล้านไม่ไหวเมื่อกี้เนี่ย มองไม่ทันสับด้วยมืออลมาด <laughs> ไม่ไม่ได้อะไรนะ ไอ้บักุสันนะครับ แล้วก็เฮลไฟเฟปาดหน้ามาหนึ่งทีตายฟรีหนึ่งตัวไม่ตาย โอ้ติดไม่ย่อท้อยังไงจังหวะนี้สับด้วยมือหมัดรัวอลมาดอลเมิดเลย <laughs> กลื้มมาหนึ่งทีสองแสนหกโอ้แรงมากตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็ยังไงครับคุณเมเปิลฉีกสะบั้นธรรมดาติดสถานะตายฟรีไปหนึ่งตัวไล่ตีอีกที โดยเฮลไฟเฟปาดหน้าไปหนึ่งครั้งไฟไหม้บึ้มๆเลยทีเดียว แล้วก็ตีกลับมาหนึ่งทียังไงโอ้โหบักซันกลับ return กลับมาจังหวะนี้ไม่มีผลเพราะว่าฉีกสะบั้นโดยวัคซีนแมนกลื้มไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของคุณเมเปิลชนะในรอบเท่าไหร่วะแปดทีมไม่ใช่สิสิบหกทีมนะครับเอาละครับเรามาดูในรอบต่อไปเลยนะครับเอาละครับในรอบต่อไปนี้น่าจะเป็นคุณลูกน้องเจนัทกับคุณซัมเดย์นะครับซัมเดย์สักวันหนึ่งนะครับเอาละครับการต่อสู้ในครั้งนี้ผมรู้สึกว่า <coughs> มีความสูสีกันในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าฮีโร่มันเอ้ย ไม่สูสีนี่ว่าทางด้านของคุณซัมเดย์นี่มีโบลอสด้วยนะ โบลอสสี่ดาวม่วงเลยทีเดียว รู้สึกว่ามีความได้เปรียบในค่อนข้างที่สูงในพอสมควรเลยนะครับ เราเข้าไปดูเลยนะฮะ เอาละครับ เริ่มการต่อสู้กันแล้วครับ มาจังหวะนี้ทางด้านคุณซัมเดย์ได้เปิดเอาไม่ใช่สิคุณด็อกเตอร์เจนัทนะครับ เปิดมาก่อนจังหวะนี้กลื้มมาสองล้านครับ ยังไงตรึ้มตายหายตายไปสามตัวยังไงครับ มือมีดขุดนรกอะไรสักอย่างกลื้มมาแถวกลางหายไปหนึ่งตัวทางด้านโบลอสถล่มดาวมารอบหนึ่งโอ้โหสี่ล้านเจ็ดหายไปหนึ่งตัวติดไม่ยอดทอไปนะวัคซีนแมนแล้วก็มือมีดขุดนรกมาขุมนรกครับกลื้มมาหนึ่งทีโอ้โหไม่มีผลอะไรไล่ตีด้วยยุงมาจังหวะนี้ยังไงฮะ ราชาทะเลลึกจิ้มมาหนึ่งทีตีกันธรรมดาไปก่อนนะจังหวะนี้ นะครับมา turn ที่สองด้วยวัคซีนแมนฉีกสะบั้นหน้าหูตาแตกมาเริ่มมาดอกนี้หายไปอีก ยังไงโพลอสเรียบร้อยโพลอสโพลอสหายไปแล้วครับจังหวะนี้มือมีดอลมาดอลเมิดกลื้มมาหนึ่งทีหายไปหนึ่งตัวราชาทะเลลึกล้มเทงเต้งไปแล้วหนึ่งตัวไล่ตีฟรีธรรมดามาอีกหนึ่งทีด้วยยุงครับ มาครับจังหวะนี้ไล่ตีอีกรอบหนึ่งเออทำไมไม่มีคอกันเลยวะ คอในการต่อสู้ไม่มีกันได้ไงวะเนี่ยฉีกสะบั้นมารอบนี้ครับเปิดหู มาก่อนอู้เหมือนเหมือนทางด้านเจนัทจะชนะหรือเปล่าหรือไม่ก็อู้หูทางด้านซัมเดย์ชนะไปด้วยกิกกี้ของโบลอนครับสุดยอดไปเลยครับ งงๆมากครับจังหวะนี้ เอาละครับคู่ต่อไปเป็นคู่ของคุณ ยู เอ็ม ยู ปะทะคุณคิมิโนะนะครับ เป็นคู่ที่แบบต้องบอกว่าน่าจะขาดกันมากนะครับคือน่าจะไม่สูสีครับเพราะว่าคุณ ยู เอ็ม ยู นี่คือ ปั้น เอ่อเกียววินนี่สุดมากครับปั้นแบบสุดจริงๆครับคือแบบไล่เตะทีคือต้องมีคนตายแน่ๆคือต้องเกิดขึ้นแน่ๆการตายนะครับอย่าให้เขาเตะนะครับคือแรงมากเอาละครับมาเริ่ม กันเลยฮะคุณคิมิโนะสับมาก่อนจู่โจมพริบตาปึ้มบักกุซันหายตายไปเลยทีเดียวแล้วก็ไล่เตะเกียววินทีเดียวหายไปอู้เตะ ก็เตะเกียววินรอบแรกรอบเดียวตายไปเลยแล้วก็เตะยุงรอบแรกรอบเดียวตายดิ เตะวิคิง เตะวิคิงตายไปเลยอะไรครับนี่เอาละครับมารอบเตะใครจะเตะ เตะอะไรเหี่ยวไฟเฟรมกระดูกหักไม่ตายครับเตะรอบสองสองล้านแปดโอ้โหแม่เจ้าอุ้มแม่เจ้าแล้วก็ไล่อันตีรอบหนึ่งกลื้ม ห้าล้านสองแล้วก็จบ จบเรียบร้อยครับใน turn แรกใช่ไหมโอ้โหแรงมากครับคือสุดจริงครับคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เอาละครับคู่นี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับคู่อาจารย์สี่นะครับมาจะเป็นยังไง เอาละครับเริ่มต้นด้วยวัคซีนแมนทางด้านของคุณอาจารย์สี่นะจ๊ะ แล้วเปิดมาด้วย ฉีกสะบั้นลืมมาสี่ล้านหกอุแรงจัดหายไปเลยสามตัวหลัง แล้วก็โบลอสถล่มหมู่บ้านมากลื้มห้าล้านหกตายหายไปเลยแล้วก็สับมาด้วยมือมีดขุดนรกกึ้มขุมนรกสี่แล้วก็หายไม่หายบิก แล้วคิวบิกพังทลายมากลื้มไม่มีผลอะไรครับไม่มี damage เลยทีเดียวตีฟรีธรรมดาอีสปอร์ตไปสองแสนสองหายล้มเทงเต้งเตะก้านคอไปอีกทีสอง สองแสนสามหายไปเลยโอ้ ทางด้านคุณอาจารย์สี่นะจ๊ะชนะไปในรอบ ที่หกทีมนะครับมาเราไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายกันเลยมา นะครับเราก็มาอยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับคือเราจะเห็นเลยว่าใครที่แบบได้เข้ารอบไปแล้วนะครับเราจะได้เห็นนะครับรอบรอบแปดทีมรอบสี่ทีมนะครับแต่รอบสองทีมสุดท้ายนี่ไม่รู้นะว่าใครได้เป็น เออราชาปีศาจนะครับงั้นเราก็มาดูตั้งแต่คุณเมเปิลกับคุณซัมเดย์เลยนะครับ เอาละครับมาทางด้านคุณ ใครก่อนครับคุณซัมเดย์เปิดมาก่อนครับด้วยบักซานก็สับหัวไปหนึ่งทีโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นไล่เตะแบบ ไล่เตะด้วยเกียววินครับ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะรู้สึกว่าเกียววินคนนี้ แล้วก็สับมาด้วยวัคซีนแมนสองล้านสองครับโอ้ซัมเดย์หายไปก่อนครับ มาครับยิงระเบิดถล่มจักรวาลมารอบนี้หกล้านสองหายไปสองตัวครับยงไล่ตีไล่จิกมาหนึ่งครั้งโอ้โหเหมือนจะไม่มี damage นะเพราะว่า มีแบกรับด้วยกิกกี้ของโบลอสอยู่ครับแล้วก็ไล่กระทืบหัวมาหนึ่งทีครับ stun ไปสองตัว นะครับ stun สองสยองขวัญจังหวะนี้ไล่ตีด้วยเกลวิน ulti ของวัคซีนแมนกลืมมาจังหวะนี้ยังไงจะรอดไหมผมคิดว่าน่าจะเรียบร้อยครับทางด้านเมเปิลชนะ คุณซัมเดย์นะครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปแล้ว เอาละครับมาคู่ต่อไปคู่คุณ ยู เอ็ม ยู ปะทะคุณอาจารย์สีนะครับคู่นี้แบบต้องบอกว่าดูเดือดมากครับเป็นคู่ที่แบบต้องบอกว่า เอ็ม วี พี เลยทีเดียวนะครับมาเปิดหน้ามาด้วยคุณอาจารย์สีฉีกสะบั้นมาหนึ่งทีตีฟรีหนึ่งครั้งครับสี่ล้านกว่าไล่เตะมาด้วยเกียววินไล่เตะอีกรอบหนึ่งกระดูกหักไว้ก่อนครับมาครับราชาโบลอสถล่มจักรวาลหนึ่งรอบหกล้านหนึ่งไล่เตะโบ ไล่เตะโบลอสตายไปเลยอู้ยังไงจังหวะนี้คิวบิกพังทลาย กลื้ม โอ้โหนี่คือคือต้องบอกว่าเกลวินคือแบบสู้ชีวิตมากครับ คือสู้ชีวิตมากครับคือโอ้ตัวเดียวคือแบกทีมมากครับมาเกลวินไล่เตะมายังไงเกลวิน ulti ปาดหน้ามาจังหวะนี้ลูกเตะวายุสลาตันกลื้มห้าล้านสี่โอ้หายยังไงจังหวะนี้โอ้โหมันจะพลิกเกมได้ไหมมือมีดขุมนรกกลื้มหายไปหนึ่งตัวระเบิดใส่เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของอาจารย์สีนะจ๊ะชนะไปในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ มาครับมาสู้ใน ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับไม่ใช่รอบ ไม่ใช่รอบสี่ทีมนะครับมารอบสี่ทีมสุดท้ายในตอนนี้ก็คือ คุณเมเปิลกับคุณอาจารย์สีนะจ๊ะนะครับมาใครจะเป็นผู้ชนะแล้วเข้ารอบไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับมา มาเปิดมาก่อนด้วยคุณเมเปิลนะครับกับอาจารย์สีนะ ฉีกสะบั้นมารอบนี้จังหวะนี้ยังไงกลื้ม ยังไงฮะโอ้โหสามล้านสองครับแรงมากหก แสนเท่าไหร่หกแสนเตะไล่เตะธรรมดามาจู่โจมพริบตาปาดไปที่ ตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วก็ไล่เตะด้วยเกียววินครับไม่เข้าครับยังไงครับเมเปิลโดนยิงด้วยราชาโบลอสกลื้มมาห้าล้านห้าล้านหกใช่ไหมห้าล้านเก้าครับ ลูกเตะวายุสลาตันกลื้มมา stun วัคซีนแมนจังหวะนี้สี่ล้านสามครับเรียบร้อยครับ ร้อยคมหนาม ฟาดหัวมาหนึ่งทียังไงไม่มีผลอะไรไม่มี damage ปาดหน้าด้วยเฮลไฟเฟม กลึ้มไฟไหม้เบิ่มๆเลย แล้วก็โดนปาดคืนมาไม่สี่โดนไล่เตะก้านคอมาหนึ่งครั้ง วัคซีนแมนโดน stun ไปไม่มีผลอะไรจังหวะนี้โยนปาดหน้า พริบตาไปหนึ่งทีกลึ้มแปดแสนห้าไม่มี damage ไล่เตะไปหนึ่งที ยิงฟรีหนึ่งครั้งด้วยระเบิดถล่มจักรวาลกลึ้มมาเรียบร้อยสองล้านเก้าเป็นฝ่ายคุณด้านของ <laughs> เป็นฝ่ายของคุณอาจารย์ศรีนะจ๊ะ ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศไปเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูในรอบชิงชนะเลิศนะครับ อาจารย์ศรีกับคุณ ลีโอนาร์โดนะครับมา ใครจะเป็นผู้ชนะในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับ ใครจะได้เป็นราชาปีศาจคนต่อไปกันนะ มาครับ แล้วก็ลูกเตะวายุสาตันจากคุณลีโอไนดัสก่อนเลยครับกลื้มมา แล้วก็ไล่เตะฟรีมา สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วก็ ulti มาจากคุณวัคซีนแมนครับกลื้มมาสี่ล้านครับเอ้ยยังไง เหมือนจะไม่มีผลอะไร เพราะว่ามีโบลอสแบกรับ damage ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฉีกสะบั้นมาจังหวะนี้ กลื้มสามล้านแปดเรียบร้อยหายไปทั้งทีมหรือเปล่า โอ้โหเหลือเกียววินกับวัคซีนแมน แล้วก็ยิงฟรีมาจากโบลอสระเบิดถล่มดาวครับกลื้มหายไปเลย อุ้ยแรงมากครับ แล้วก็ปาดไฟมรณะมา กลื้มสี่แสนสองไม่มีผลอะไรเกียววินจังหวะนี้ ulti มา ใส่ทางด้านของเฮลไฟเฟมกับโบลอสครับ stun สองสยองขวัญไปเลยครับ แล้วก็ไล่เตะวัคซีนแมน รู้สึกว่า <laughs> damage จะไม่มีเลยครับ มันแปลกๆนะครับ ทางด้านขวามือคุณลีโอนาร์โดนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของคุณอาจารย์ศรีนะครับ ได้ชนะ ศึกดวลปีศาจในครั้งนี้นะครับ ดีใจด้วยนะครับ คุณอาจารย์ศรีนะครับ ได้ ได้กอบปีศาจเท่ๆมาใส่เล่นอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็น่าจะโดน ยำยี่ปี้ <laughs> เลตุ้มเปไปตาม step นะครับ เนื่องจากด้วงก็จะมานะครับ เดือนหน้าด้วงก็จะมาแล้ว อาทิตย์หน้าคงจะโดน โดนหนักมากนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยน meta หรือเปลี่ยนทีมกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ผมอาจจะตกอันดับไปเลยก็ได้นะครับ อาจารย์ศรีคงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ เอาละครับ ราชาปีศาจในศึกดวลครั้งนี้นี่ก็คือคุณอาจารย์ศรีนั่นเองนะครับ โอเคครับ ดีใจด้วยนะครับ อาจารย์ศรีในที่สุดนายก็ได้เป็นราชาปีศาจในอาทิตย์นี้แล้วนะครับ เอาละครับทุกคนก็ เป็นไงกันบ้างครับ รู้สึกยังไงกันบ้าง สนุกกันไหมฮะ สำหรับผมแล้วก็สนุกมากนะครับศึกดวลในครั้งนี้คือมันมากเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ลง <laughs> ไม่ได้ลงด้วยครับ เอาละทุกคน ก็นี่นะครับด้วงด้วงนี่ไงด้วงนี่ไงด้วงโอ้โหนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวด้วงมาก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันมากมายเลยทีเดียว เอาละครับ ถ้าคุณดูมาถึงตอนตอนนี้แสดงว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ บ๊ายบายนะ